ก็ อันนี้เป็นแบบฝึกหัด อันที่ครูเขาทำให้เราดูเป็นตัวอย่างเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเนาะ
ใช่
นี่เขาบอกว่าสามเหลี่ยม
ครับ
เอ บี ซี เอ บี ซี อย่างนี้ เป็นสามเหลี่ยมที่มีมุม C เก้าสิบ A สามสิบ เพราะนั้นบอกได้เลยว่ามุม B คือหกสิบถูกไหมเพราะมุมภายในสามเหลี่ยมคือหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ
ครับ
ด้าน เอบี
ครับ
คือเก้ารูทสามถ้าเราดูด้วยสายตาเนี่ยด้าน เอ บี คือตรงข้ามมุมฉากมันคือด้านที่ยาวที่สุดถูกป่ะ ซึ่งมันก็เป็นด้านที่ยาวที่สุดจริงๆเก้ารูทสาม
ฮะ
จงหาค่าบี
ครับ
ซี และ เอ ซี บี ซี คือตรงนี้ เอ ซี คือตรงนี้อ้าวไม่ยากเนาะอืม เพราะนั้นจากรูปมุม B หกสิบอ่าโอเค
ฮะ
หา บี ซี ก็ได้จาก ไซน์ สามสิบ ไซน์ สามสิบ ก็คือข้ามส่วนฉากถูกไหมฮะ ก็คือบี
ฮะ
ซี ส่วน เอ บี นะครับข้ามส่วนฉาก ซึ่ง ไซน์ สามสิบ เรารู้แล้วว่ามันมีค่ากันหนึ่งส่วนสองเนาะ ข้ามก็คือ บีซี
ฮะ
ฉากก็คือเก้ารูทสามใส่สมการเข้ามาแล้วก็แทนค่า บี ซี ได้แน่นอนย้ายข้างเข้าไปคูณ บี ซี ก็เลยตอบเท่าไหร่เนี่ย สี่จุดห้ารูทสาม ใช่ไหม พอเราลองคูณเป็นทศนิยม สี่จุดห้า ก็คือคูณด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง แต่เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ขออธิบายเพิ่มนิดนึงรูทสามเป็นจำนวนอตรรกยะ อันนี้โอเคไหม
อ่าฮะ
อ่ะก็คือค่ามันไม่ใช่ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง หรอกมันคือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง อะไรก็ไม่รู้ยาวๆถูกป่ะอันนี้เราแค่ประมาณเนาะแค่ประมาณอ่ะคูณกันเสร็จแล้วเราก็ได้
ฮะ
บี ซี คือ เจ็ดจุดเจ็ดเก้าสี่ นะครับ เอ่อตรงนี้เนี่ยอยากให้ เราเขียนเลขเจ็ดเหมือนตัวข้างบนนะเห็นป่ะ ตรงบรรทัดเนี้ย
ฮะ ครับ
มันมันเล็กไปไหมไอ้ลูกศรอ่ะเดี๋ยวนะทำยังไงดีให้มันใหญ่ขึ้น
เห็นฮะ
เห็นเห็นนะอ่า
ก็เห็น
อ่าไอ้ตรง บรรทัดเนี้ยนะครับ อ่ะภาพเราหายนะ อ่ะไม่ไม่เป็นไรดูอันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยว ปิดภาพแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชึบ วิดีโออ่ะโอเคปิดละ เอ่อตรงบรรทัดเนี้ยนะครับ เอ่อ ไอ เลขเจ็ดเขียนอย่างนี้แต่ว่าบรรทัดล่างเขียนเลขเจ็ดอย่างเงี้ยเห็นปะ บรรทัดล่างอ่ะถ้าเขียนเร็วๆมันจะคล้ายกับเลขหนึ่ง เพราะนั้นพยายามฝึกเนาะเวลาเขียนเลขอ่ะนะครับว่า
ฮะ ครับ
ให้ให้เจ็ดเป็นแบบข้างบนแล้วเลขหนึ่งแค่ขีดลงมานะอ่ะดูต่อ ทีนี้เขาบอกว่าให้หา เอ ซี เอ ซี หาจาก cos สามสิบเหมือนกัน cos สามสิบคือชิดฉากก็คือ เอ แอล ส่วน เอ บี ไม่ใช่ เอ แอล คือ เอ ซี น้องเขียน C เหมือน L มากเลย โอเคไหม นะ เอ ซี ส่วน เอ บี นะครับอืมก็แทนเข้าไป cos สามสิบคือ root สามส่วนสองก็คิดแบบเมื่อกี้เลยก็แทนค่าย้ายข้างมาตึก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 ทีนี้มุม B เท่ากับหกสิบแต่ว่าตรงนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรแล้วถูกป่ะมุม B เท่ากับหกสิบไม่ได้ช่วยอะไร
ฮะ
อืม ดังนั้นด้านนี้ยาวเท่านี้ด้านนี้ยาวเท่านี้จบอืมแค่นี้ ไม่ยาก เพราะนั้น เรามาคิดข้อสองกัน นะ
ฮะ ครับ
พอดี เอ่อ